ให้ตั้งตัวกันเลยว่างั้น สวัสดีค่ะพี่ต้น สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะในณห้องแห่งรักของเรานะคะ
ครับสวัสดีครับ
ทุกๆวันเราทำตัวเองนะคะ ให้สดชื่นแจ่มใสทุกๆวันค่ะ เพื่ออะไรคะ เงินทองจะไหลมาเทมาไหลมาเทมานะคะ รัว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 นะคะ ด้วย โอ ซี นะคะ ถัดจาก โอ ซี แล้วจะเป็นอะไรเนาะอันนี้ต้องไปต่อในอนาคตนะคะทุกคน <laughs> ไม่มีอะไรนะคะ ที่หยุดยั้งเราได้นะคะ เพราะอะไรคะ เรามีหน้าที่ส่งต่อแต่ความจริงค่ะทุกคน เรามีหน้าที่ส่งต่อแต่ความจริงนะคะ ให้กับพี่น้องเราได้รับรู้นะคะ ว่าเราเริ่มต้นชีวิตกันแบบ เบาๆนะคะ แต่ใช้แรงของทุกๆคนนะคะ เริ่มต้นชีวิตแบบเบาๆนะคะ และใช้แรงของทุกๆคนนะคะ เพราะอะไรคะ มันจะช่วยเติมเต็มซึ่งกันและกัน เติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ จนเกิดความสำเร็จนะคะ ในหมู่นะคะ เป็นชั้น ชั้น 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 และก็ทุกทุกชั้นนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องคิดเยอะค่ะทุกคน อย่าคิดเยอะค่ะทุกคน แค่หน่วยกิตสองหน่วยกิตหน่วยกิตละห้าร้อยโอ้ย ไปซื้อหวยก็ทิ้งลงถังขยะเห็นไหมไปซื้อหวยก็ทิ้งลงถังขยะ แต่มาซื้อขุมทรัพย์ทองคำนะคะ เขาเรียกอะไร เก็บเกี่ยวได้ตลอดไปไม่ใช่ตลอดชีพ นึกออกไหม เก็บเกี่ยวได้ตลอดไปไม่ใช่ตลอดชีพ เรามีหน้าที่อย่างไรคะทุกคน เมื่อวานฟังในห้องแม่ทัพค่ะทุกคน ได้คำดีๆนะคะ อะไรอ่ะ พูดเขาเรียกเขาเรียกอะไรนะ พูดให้ฟัง ดังแค่หู อ่า พูดให้ฟัง ดังแค่หู ทำให้ดู ดังถึงใจ อ่า ทำให้ดู ดังถึงใจ เพราะฉะนั้นแล้ว พันจะทำอย่างไรคะทุกคน พันก็ต้องทำให้ชาวโลกรู้ค่ะว่า เฮ้ย เรามาทำอะไรกันง่ายๆ สบายๆดีกว่าไหม ด้วยการรักและสามัคคีกัน และเรียงร้อยไปด้วยกัน ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ จูงมือมาสองคนแบบนี้นะคะ และทำให้เราก่อเกิดรายได้ตลอดไปแบบนี้มันง่ายกว่าไหมทุกคน พันก็จำ พอเราเริ่มมีนะคะ ชั้นบนใช่ไหมคะทุกคน ใครมาก่อนก็ได้ก่อน อันนี้เป็นเรื่องปกติของธุรกิจทั่วไปนะคะ เมื่อรู้ก่อนย่อมได้ก่อน เพราะเศรษฐีนะคะ เมื่อเจอโอกาสปุ๊บเศรษฐีก็จะจับปั๊บค่ะ แล้วก็ลุยเลยค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะ ใครอยากเป็นเศรษฐีนะคะ จับปุ๊บนะคะ แล้วก็ลุยปั๊บค่ะ มันมีหน้าที่แค่นี้นะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราทำนะคะ และเกิดผลลัพธ์นะคะ เอาผลลัพธ์นั้นนะคะ ไปโชว์ต่อหน้าประชาชีนะคะทุกคน เพราะอะไรคะ เขาจะได้รู้กับเราไง แต่เขาจะรู้ได้ไง ถ้าเกิดเราพูดกันแค่สองคน นึกออกไหมคะ ถ้าพูดให้ดังๆ มันก็ต้องสาธารณะ <laughs> ถ้าพูดให้ดังๆ มันต้องสาธารณะ และเรามีเครื่องมือนะ ออนไลน์เนี่ยเจ๋งสุดๆเลยค่ะทุกคน ออนไลน์เนี่ยเจ๋งสุดๆค่ะ เพราะอะไรคะ เราจิ้มปุ๊ไปนะคะ สาธารณะคืออะไรคะ รูปโลกค่ะ คนทั้งโลกเป็นคนของเรา อ่า คนทั้งโลกเป็นคนของเรา เพียงแค่เราบอกว่า เฮ้ย ฉันอยู่ตรงนี้นะ ฉันอยู่ตรงนี้นะ เล่เข้ามา เล่เข้ามา เห็นไหม แค่นี้เอง ง่ายๆ สบายชิล และทุกๆคนนะคะ ใครนะคะ ที่อยู่ชั้น เขาเรียกอะไร ชั้น เอ่อ ของพันนี่ ของพันนี่แปดใช่ไหมอ่าชั้นสิบหกถัดลงมานะคะทุกคนก็มีหน้าที่ไปส่งต่อแบบนี้นะมีรายได้แล้วใช่ไหมวันละเล็กวันละน้อยก็อย่าไปซีเรียสนะทุกคน บอกออกไปค่ะเพราะบางวันนะคะมันจะมาแบบเท่าไหร่ สามสิบสี่สิบห้าสิบเจ็ดสิบแปดสิบหนึ่งร้อยเก้าร้อยแปดร้อยหนึ่งพันเนี่ยทุกคนก็ต้องเอาออกไปบอกค่ะทุกคนบอกทุกๆวันค่ะมันจะดังถึงใจแต่ละคนนะทุกคน <laughs> มันจะดังถึงใจแต่ละคนนะคะเพราะอะไรมันคือการกระทำที่เราทำให้เขาดูค่ะทุกคนเห็นไหมง่ายง่ายสบายชิวนะคะและเรานะคะเวลาที่เรามีสมาชิกนะคะเราก็โกยสมาชิกของเราเข้าไปในห้องนะคะเพื่ออะไรเพื่อให้การเรียนรู้นะคะการเรียนรู้นี่คืออะไรบางครั้งนะคะเวลาไม่มีในการห้องซูมใช่ไหม เราก็เอาข้อมูลนะคะไปส่งต่อนะคะไปปรับ mindset นะคะใน สมาชิกของเรานะคะเมื่อเกิดการเขาเรียกว่าปรับไปเรื่อยๆทุกคนคนก็จะเข้าใจนะคะสิ่งที่เราส่งต่อไปนะคะตรงนี้นะคะเรามีหน้าที่แบบนี้แรกๆเราอาจจะเหนื่อยสักนิดสักนึงนะคะเพราะอะไรคะวิ่งเข้าห้องนี้กระโดดไปห้องนู้นวิ่งเข้าห้องนู้นกระโดดไปห้องนี้นะคะตรงนั้นน่ะมันจะทำให้เราเออหายใจไม่ค่อยคล่องนะทุกคนแต่ถ้าเกิดเราคิดดีนะคะเราจะรู้ว่าอ๋อตรงนี้นะคะมันจะก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสังคมนะคะทุกคนประโยชน์สูงสุดกับสังคมนะคะเราจะไม่หมดแรงนะคะเพราะเราไม่เคยท้อไม่ใช่ไม่ท้อเพราะอะไรเพราะไม่เคยเป็นลิงเลยสักครั้งหนึ่งนะทุกคน <laughs> ไม่เคยเป็นลิงสักครั้งหนึ่งนะคะและถ้าจะถอยนะคะพันก็จะต้องถอยรถป้ายแดงนะคะและทุกคนก็เช่นเดียวกันนะคะถ้าจะถอยเนี่ยถ้าไม่มีรถป้ายแดงเนี่ยคุณอย่าได้ถอยนะเพราะน้องแขกเขาว่าไว้สั้นนะคะทุกคนอ่าเพราะฉะนั้นแล้วนะคะอย่าได้นะคะทิ้งชีวิตไปวันๆค่ะทุกคนอย่าได้ทิ้งชีวิตไปวันๆค่ะลงทะเบียนค่ะสองหน่วยกิตนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะคุณจะได้ขุมทรัพย์นะคะหลักนะคะแล้วก็ขุมทรัพย์ โอ เอ็ม ซี นะคะเพื่อที่คุณจะมาสร้างรายได้ให้กับตัวเองนะคะเพราะคุณมีคนที่รักอยู่ที่บ้านใช่ไหมคุณมีคนที่รอคอยคุณอยู่ที่บ้านใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ลงมือทำก่อนแล้วคนที่บ้านคุณจะอ้าปากรอ <laughs> ไม่เข้าปากสักทีนะทุกคน <laughs> แล้วเรานะคะก็ไปเจอกัน เอ็น เอฟ ที สล็อตที่สิบห้าด้วยกันทุกทุกชั้นนะคะทุกคนทุกทุกชั้นนะคะขอบคุณค่ะพี่ต้น